โรงไฟฟ้า 400 กิโลวัตต์ ส่งกำลังผ่านสายไฟความต้านทาน 0.25 โอห์ม ด้วยความต่างศักย์ 20,000 โวลต์ จงหากำลังที่สูญเสียไปในรูปความร้อนในสายไฟ ตัวนี้นะครับ เรามาเขียนแผนภาพกันเลยนะครับว่านี่คือโรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้บ้านเรือนนะฮะปุ๊บก็ส่งสายไฟมาส่ง มาตามสายไฟนะครับส่งไฟฟ้ามาตามสายไฟตัวนี้ ผลิตได้นะครับ400 กิโลวัตต์นะครับ ส่งมาก็มีกระแสเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรครับ P ใช่ไหมฮะ P เพราะฉะนั้น P เท่ากับอะไรครับ I คูณกับ V กำลังก็คือ 400 นะครับ คูณ 10 กำลัง 3 วัตต์นะครับ I ก็คือ กระแสใช่ไหมครับ ความต่างศักย์เท่าไหร่ครับส่วนที่ส่งมาตาม เส้นสายไฟหลักนะครับสายไฟเมนนะจริงๆแล้วตรงนี้นะต้องเขียนถ้าเขียนให้ถูกนะฮะต้องมี ตัวหลักใช่ไหมครับ 20,000 ใช่ไหมแล้วค่อยมีหม้อแปลงใช่ไหมครับ แปลงไฟมาเหลือแค่220ใช่ไหมครับแต่ว่าเราคิดตรงนี้ครับ 20,000 โวลต์นะครับ ต้องนึกภาพตามไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ให้มันครบถ้วนนะครับให้เห็นถึงความจริงนะครับไม่ใช่เห็นแต่ตัวเลขนะครับ400คูณ1 2 3ใช่ไหมครับ หารด้วย 20,000 ตัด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 นะครับ ตัดตัด ก็กลายเป็นครับ20 แอมแปร์ นี่คือกระแสนะครับใน เจ้าตัว ตัวนี้เป็นอะไรครับไฟแรงสูงเนาะ2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือมี กระแสนะครับ20 แอมแปร์นะ ถือว่าเป็นกระแสที่สูงมากนะครับ และการนี้มันมีความสัมพันธ์ต่อนะครับว่า P ใช่ไหมครับจาก P เท่ากับ IV ถ้าเบื่อยังนึกไม่ออกนะครับว่าเราต้อง คำนวณเกี่ยวข้องกับความต้านทานใช่ไหมครับโอเคมี R ใช่ไหมครับ I เราก็ทราบแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น V ต้องเปลี่ยนนะครับจาก V เท่ากับ IR ใช่ไหมครับนี่ฮะ เขียนให้ดูอีกรอบนะ V เท่ากับ IR กฎของโอห์มใช่ไหมครับก็เปลี่ยน V เป็น IR ใช่ไหมครับก็คือ I คูณ R โอเคเพราะฉะนั้นกำลังจึงเท่ากับ I กำลัง 2R นะครับเพราะฉะนั้นกำลังนะครับ กำลังตรงนี้เป็นอะไร กำลังที่ สูญเสียในรูปความร้อนใช่ไหมครับก็คือตัวนี้เนาะ กระแสครับ20 แอมแปร์ยกกำลังสอง ความต้านทานครับของ เจ้าตัวสายไฟครับก็มีค่าเท่ากับ 0.25 โอห์มนะครับ 0.25 โอเค 0.25 ก็คือ1/4นึกภาพตามทันไหมครับ 0.25 นะ เห็นนะ1ส่วนด้วย4คือ 0.25 เพราะนั้น 0.5 ครูจะเปลี่ยนเป็น1ส่วน4นะครับเพราะว่าครูชอบคิดแบบนี้นะครับ20ยกกำลังสองคือ20คูณกับ20ใช่ไหมครับ โอเค เพราะนั้น4หาร20คือ5นะครับเพราะนั้นกำลังคือ100นะครับวัตต์ นี่คือกำลังที่สูญเสียไปในรูปของความร้อนนะครับในสายไฟตอบว่า100วัตต์ครับ โอเคครับ ก็ จบเพียงเท่าตรงนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับครูอยากจะให้นักเรียนนะครับนึกภาพตรงนี้ ตามซะมากกว่านะครับมากกว่าการที่จะมาแทนค่าแล้วก็รีบๆทำออกมาได้คำตอบนะครับตอนแรกตอนเราฝึกเนี่ยเราพยายามนึกภาพออกว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรายังไงนะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับส่วนเรื่องตัวแปรตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นความจำที่แข็งแรงนะครับถ้าเกิดว่าเราจำมาจากเรื่องของความจริงที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเราเองนะครับไม่ใช่ว่าจำแต่ตัวเลขตัวเลขท่องท่องอย่างนั้นนะครับเป็นวิธีการที่ครูมองว่ามันเป็นวิธีการที่ จะเรียกได้ว่า ไม่มีประสิทธิภาพและก็ทำให้เด็กไทยนะครับ เรียนอ่อนลงทุกวันทุกวันนะครับครูก็เลยขยันมาทำวิดีโอสอนพวกเรานะครับเพราะว่าอยากทำให้เด็กไทยรุ่นใหม่ๆนะครับเก่งวิทยาศาสตร์นะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับ